เอาลิ้นไหม ลิ้นนี่เอาไหม
SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับเขียงหมูที่ตลาด หัวสะพานนะครับเกาะสิเหร่ประจวบครับผมมาเจอโอ้ เขาแขวนหัวหมูครับแล้วก็เลยสนใจครับ <laughs> ก็ดูมันแปลกดีนะฮะ มีทั้งพวกปอดพวก ไส้มันด้วยนะครับแขวนด้านโน้นนะฮะ โอ้มีซาบาโลเท่าไหร่นะครับนี่มีประเทศเพื่อนบ้านมาซื้อครับ อุ้ย ครึ่งหัว200ไม่แพงครับ ประมาณสัก3 โลได้นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นขามันนะครับ เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน นี่จะเป็นขามันนะครับ เสร็จแล้วนี่ ตอนนี้หมูโลเท่าไหร่ครับ
73 บาท 71 บาทมันอยู่ที่ฟาร์มหมูครับ
โลนึงเหรอ อ้าวโอ้ไม่แพงนะครับเดี๋ยวนี้หมูถูกลงนะฮะเมื่อก่อนนี้ โลเป็นร้อย
หายาก
เดี๋ยวนี้70 กว่าบาทเองไม่แพงครับ โอ้โหมีหน้าคนมาซื้อเยอะนะฮะนี่ครับ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
เศรษฐกิจไม่ดีเขาก็เลยลดราคานะฮะแต่ผมสนใจไอ้พวกขาพวกอะไรพวกนี้นะ <laughs> นี่ครับน่าซื้อไปต้มนะครับแบบนี้ครับ ต้มให้เปื่อยนะ ทำเป็นขาหมูก็ได้นะครับนี่ครับ โอ้ย เนื้อสดมากครับเนื้อหมูร้านนี้ นี่คือไส้มันนะครับไส้ ไอ้พวกนี้ก็ขายได้เนาะ นี่คือตับนะฮะ ตับไส้แล้วก็จะมีปอดนะครับพวกนี้ก็จะซื้อไปทำก๋วยจั๊บอะไรพวกนี้ครับต้ม ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ เขียงหมูครับตลาดนัด หัวสะพาน เกาะสิเหร่ครับ สุดยอด